โอ้ย ภูทอกบ่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ ภูที่เพิ่นขึ้นได้อ้อม มีบันไดอ้อม บ่เคยไปจักเทื่อดอกครับ เบิ่งขี้ช้างก่อนซั่น เบิ่งขี้ช้าง โอ้ ช้าง ช้าง มันจะมีช้างอยู่นี่ โอ้ ขี้ช้าง แต่ว่าโดนแล้วนี่ ขี้ช้างไหม หนึ่งก้อน สองก้อน สามก้อน สี่ก้อน สี่ก้อน โอ้ย ฟ้าวไปก่อน สิหลงเพิ่น เนี่ย ถ้าช้าหลงนะครับ ก็ไปไกลมากเลย ถ้าจะช้า ถ้าช้าก็จะหลง หลงกันนะครับ บางทีก็มีป้าย มีขวด มีผ้าผูก มีผ้าผูก ผ้าพัน ผูกพันไว้ ทางสุดแล้ว ไปยังไงอะ
ถ้าไปทั่วที่ทั่วแดนหลาย
สรุปแล้วเจอขี้ช้างสองกอง อู้
จะบ่ได้ข้ามคลอง
เกิบก็บ่ใส่
เออ นั่นล่ะ มันก็คือพระธุดงค์
เขาดงคักดงเนี่ย ดงก็ได้
น้ำก็บ่ต้องหลีกก็เหยียบไปโลด พระธุดงค์เนาะ
มื้อนี้พ้อแล้ว สองกองแล้ว หลงทางแล้ว
พากันหลงตะพื้ตะพื้แล้ว
หลงทางแล้ว
เป็นได
นี่ขี้ช้างอีกกองหนึ่ง กองชุดที่สาม ขี้ช้าง
ระวัง ระวัง
ไปเด้อ เพิ่นย่างเข้ามา
หลงทางแล้วบัดนี้ ตอนนี้หลงทางอยู่นะครับ ตอนนี้ ไม่ใช่หลงดอก อยากไปทางที่สะดวกกว่า นี่เป็นหินเบิดเด้อนี่ พะลานหินเบิดเด้อนี่ หินเต็มหนึ่ง มีแต่หินเด้อนี่ ขึ้นไปพุ้นละ ไปชมวิว จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง อยู่ข้างบนพุ้นละ แนมไปก็เห็นภูทอกเลย จากนี้ไป เห็นบ่ มันภูทอกเนาะ นี่ภูทอก ตัวภูทอก ภูทอก เดี๋ยวเฮาบ่ไปภูทอกดอกมื้อนี้ อยู่ไกล ช้างมาเล่นพี้เนาะ หน้าฝนสิลงมาอยู่ดอกติ เพราะเห็นขี้มันสามชุดแล้ว เป็นสามชุดแล้ว
ป้านางมาเด้อ ป้านาง
โยมก็มาพร้อม
นี่ละ นี่ละ นี่ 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 เอามานี่
ว้าย ชีวิตดีเลย
ทางอยู่